สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดกระบี่สรุปภารกิจเด่นของผู้บริหารจังหวัดกระบี่ภายใต้การขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติในรอบเดือนกันยายน 2564 ดังนี้ค่ะ ด้านการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมโคกหนองนาโมเดลลดความเหลื่อมล้ำให้ประชาชนที่ได้รับการจัดสรรที่ดินทำกินณแปลงจัดสรรที่ดินให้ชุมชนตามนโยบายรัฐบาลเขตปฏิรูปที่ดินของสำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดกระบี่หมู่ 3 ตำบลเขาพนม อำเภอเขาพนม จังหวัดกระบี่ โดยใช้แนวคิดพระราชทาน หลักทฤษฎีใหม่ และปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาประยุกต์ใช้ในการดำเนินโครงการสร้างรายได้อย่างยั่งยืนจากนั้นเป็นประธานในพิธีส่งมอบบ้านตามโครงการบ้านกาชาดสงเคราะห์ของเหล่ากาชาดจังหวัดกระบี่ประจำปี 2564 จำนวน 1 หลัง ให้แก่นายจรัสจตุรงค์ ณ บ้านเลขที่ 24/14 หมู่ 5 ตำบลอ่าวลึกน้อย และมอบบ้านประจำปี 2563 ให้แก่นางล้านเพชรกลม หมู่ 6 ตำบลอ่าวลึกเหนือ และนางสาวสุนิดาเนื้ออ่อน เลขที่ 16/3 หมู่ 3 ตำบลแหลมสักซึ่งเป็นผู้ประสบปัญหาความเดือดร้อนด้านที่อยู่อาศัย มีฐานะยากจน ด้อยโอกาสทางสังคม เป็นการส่งเสริมสุขภาพอนามัย และการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มอบรองผู้ว่าราชการจังหวัด นายสมชายหานภักดีปฏิมา เป็นประธานในพิธีรับมอบพันธุ์ปลานิลและปล่อยปลานิล 999,999 ตัว ภายใต้โครงการน้อมรำลึกพระคุณพ่อของแผ่นดินร.9 ปลานิลสินในน้ำ ให้แก่ประชาชนนำไปเลี้ยงและขยายพันธุ์ พร้อมแจกต้นพันธุ์สมุนไพรฟ้าทลายโจร นำไปปลูกเป็นสมุนไพรประจำบ้าน ป้องกันและต้านทานโรคโควิด -19 มอบรองผู้ว่าราชการจังหวัด นายอนุวัฒน์โหมดพลิ้ง เป็นประธานในพิธีมอบหน้ากากอนามัยพระราชทานจากมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ ในพระบรมราชูปถัมภ์จำนวน 360 กล่อง ให้กับประชาชนผู้ยากไร้และขาดแคลนในพื้นที่หมู่ 1 และหมู่ 11 ตำบลกระบี่น้อย อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ด้านการป้องกันควบคุมโรคและภัยสุขภาพ สถานการณ์โควิด -19 จากสถานการณ์โควิด -19 จังหวัดกระบี่ยังมีผู้ป่วยขยายในกลุ่มคลัสเตอร์ใหม่เพิ่มขึ้น ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ได้มอบนโยบายขับเคลื่อนการดำเนินงานเพื่อป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดดังนี้ ประชุมติดตามการเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดโควิด -19 ทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลา 9:30 น.ผ่านแอปพลิเคชัน Zoom จำนวน 12 ครั้งเพื่อติดตามรับทราบปัญหาอุปสรรคในการดำเนินการของคณะกรรมการทุกฝ่ายพร้อมมอบนโยบายเชิงรุกเพื่อแก้ปัญหาให้กับพื้นที่ มอบรองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ นายสมชายหานภักดีปฏิมานำหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจติดตามการดำเนินงานตามมาตรการป้องกันและยับยั้งการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา -19 ในกลุ่มแรงงานภาคประมง ณ ท่าเทียบเรือสายไทย ตำบลสายไทย อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ มอบรองผู้ว่าราชการจังหวัด นายอนุวัฒน์โหมดพลิ้ง ลงพื้นที่ท่าอากาศยานนานาชาติกระบี่ ติดตามการปฏิบัติตามมาตรการประกาศจังหวัดกระบี่ เพื่อเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 และตรวจสอบสถานประกอบการโรงงานขนาดใหญ่ที่มีลูกจ้างตั้งแต่ 200 คนขึ้นไป ให้ปฏิบัติตามมาตรการ Bubble and Seal ตรวจสอบตลาดต่างๆ เพื่อติดตามการปฏิบัติตามมาตรการจังหวัดอย่างเคร่งครัดค่ะ ลงพื้นที่มอบถุงยางชีพ จากกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยสำนักนายกรัฐมนตรีให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบ จากการปิดหมู่บ้านตามประกาศคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดกระบี่ ณ หมู่ 6 ตำบลคลองพล อำเภอคลองท่อม จำนวน 200 ชุด ตำบลคลองขะเม่า ตำบลคลองขนาน อำเภอเหนือคลอง จำนวน 300 ชุด หมู่ 3 และหมู่ 9 ตำบลเกาะกลาง อำเภอเกาะลันตา จำนวน 260 ชุด จากนั้นเป็นประธานในพิธีเปิดโรงพยาบาลสนามพลบดี เป็นโรงพยาบาลสนามแห่งที่ 3 ณ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ จังหวัดกระบี่อย่างเป็นทางการ ซึ่งโรงพยาบาลดังกล่าว รองรับผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 ได้ 500 เตียง พร้อมรับมอบวัสดุอุปกรณ์เพื่อใช้ในการปฏิบัติงานของโรงพยาบาล ซึ่งได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนให้การสนับสนุนสิ่งของดังกล่าวค่ะ มอบหมายนายอำเภอตั้งด่านตรวจโควิด -19 คัดกรองผู้เดินทางเข้าพื้นที่จังหวัดกระบี่ พร้อมกำชับเข้มงวดให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานประจำด่านตรวจ และกำชับประชาชน ปฏิบัติตามมาตรการประกาศจังหวัด และมาตรการสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด ด้านเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน ที่ปรึกษาสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานโครงการกระบี่ Even More Amazing เที่ยวกระบี่ดีกว่าเดิม ตรวจเยี่ยมพบปะผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดกระบี่ ณ ท่าเทียบเรืออ่าวน้ำเมา โดยมีนายสมชายหานภักดีปฏิมา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ หัวหน้าส่วนราชการ ภาครัฐ ภาคเอกชน ให้การต้อนรับ ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่เป็นประธานมอบรางวัล แก่ผู้ประกอบการอาหารท้องถิ่น ผู้ชนะการประกวดเมนูอาหารพื้นบ้านจากชุมชนสู่ภัตตาคารของร้อยเมืองกระบี่ โดยใช้วัตถุดิบที่มีอยู่ในท้องถิ่นเป็นการยกระดับเพื่อสร้างมูลค่าแก่สินค้า และเพิ่มยอดขายแก่ผู้ประกอบการในชุมชนให้มากยิ่งขึ้นค่ะ มอบรองผู้ว่าราชการจังหวัด นายสมชายหานภักดีปฏิมาเป็นประธานการประชุมซักซ้อมแนวทางการปฏิบัติ ในการดำเนินโครงการพัฒนาและเสริมสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานราก จังหวัดกระบี่ ของหน่วยงานที่ได้รับการอนุมัติโครงการดังกล่าวจำนวน 10 โครงการ งบประมาณ 144,639,000 1,491 บาท ด้านสาธารณภัยปภ.กระบี่จัดโครงการฝึกอบรมหลักสูตรอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน สังกัดศูนย์อปพร.จังหวัดกระบี่ เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมได้นำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับนำไปปฏิบัติในการเฝ้าระวัง ติดตาม แจ้งเหตุ ช่วยเหลือภาครัฐ ซึ่งช่วยลดความสูญเสียจากภัยพิบัติในพื้นที่จังหวัดกระบี่ โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดมอบวุฒิบัตรและให้โอวาทแก่ผู้ผ่านการฝึกอบรมณศูนย์พัฒนาประสิทธิภาพการให้ความช่วยเหลือและสร้างความปลอดภัยทางการท่องเที่ยวจังหวัดกระบี่ ด้านการประชาสัมพันธ์ สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดกระบี่จัดการข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์สถานการณ์โควิด -19 ควบคู่การท่องเที่ยวในรูปแบบออนไลน์ ผลิตและเผยแพร่อินโฟกราฟิก 18 ชิ้น เผยแพร่อินโฟของสสจ.กระบี่ และอินโฟส่วนกลาง 50 ชิ้นไลฟ์สดผู้บริหารกระบี่เคาะข่าว ประเด็นเกาะติดสถานการณ์โควิด และส่งเสริมการท่องเที่ยวทางเพจกิติบดีประวิทย์ Official จำนวน 3 ตอน ทุกวันศุกร์เวลา 19 นาฬิกา on air รายการสวัสดีกระบี่ทุกวันพฤหัสบดีจำนวน 3 ครั้ง และรายการกระบี่ที่คิดถึงจำนวน 2 ครั้ง วันพุธและวันศุกร์เวลา 8:05 น.ถึง 9 นาฬิกาพร้อมไลฟ์สดขึ้นเพจทางสวทกระบี่ FM 98.5 เมกะเฮิรตซ์ on ground ผลิตข่าวในพื้นที่จำนวน 125 ครั้ง เผยแพร่สื่อส่วนกลาง สื่อท้องถิ่น เพจหน่วยงานและเครือข่ายกลุ่มไลน์โอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ขอขอบคุณและเป็นกำลังใจให้หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน รวมถึงบุคลากรทางการแพทย์ อสม. และผู้เกี่ยวข้องทุกคนที่ได้เสียสละร่วมแรงร่วมใจ ซึ่งปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็งมาโดยตลอดและต่อเนื่อง เพื่อให้ชาวกระบี่ผ่านพ้นวิกฤตโควิด -19 ไปด้วยดี และทั้งหมดนี้เป็นการสรุปภารกิจเด่นของผู้บริหารจังหวัดกระบี่ประจำเดือนกันยายน 2564 ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ